ศึกในบ้านที่คนจับตามองก็คือศึกระหว่างทำเนียบขาวกับมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ใครจะไปคิดนะว่า เป็นมหาวิทยาลัยที่ขึ้นมา ต่อกร ท้าทาย การใช้อำนาจของโดนัลด์ทรัมป์ โดยมองว่านี่เป็นการใช้อำนาจที่ไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ เมื่อกี้ใช้คำว่าใครจะคิดว่ามหาวิทยาลัยลุกขึ้นสู้แต่จริงๆแล้วมันควรจะเป็นแบบนั้นนะเพราะว่ามหาวิทยาลัยเป็นที่บ่มเพาะ ความรู้ทางด้านวิชาการ ซึ่งความรู้ทางด้านวิชาการมันต้องมีความกล้าหาญด้วยนะวันนี้ Harvard ก็แสดงให้เห็นแล้วนะ ไปดูนิดนึงว่าศึกระหว่างทรัมป์กับมหาวิทยาลัย Harvard เนี่ย มันมา ได้ยังไงนะเกิดขึ้นหลังจากทรัมป์พยายามแทรกแซงความเป็นอิสระ เดี๋ยว บอกเกริ่นไว้นิดนึงก่อนว่าโฆษกทำเนียบขาวเนี่ย แถลงข่าวเรื่องนี้ด้วยนะใหญ่ขนาดนั้นเลยบอกให้ฮาร์วาร์ดรีบมาขอโทษทรัมป์เดี๋ยวนี้ไม่งั้นจะโดนหนักกว่านี้นะคะ มาดูก่อนว่ามันเกิดขึ้นได้ไงเกิดขึ้นจากการที่ทรัมป์ทำเนียบขาวส่งจดหมายไปหามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด แล้วบอกว่า 1 2 3 4 ต่อจากนี้ต้องทำไม่งั้นจะเจอดี อันแรกคือห้ามมีการประท้วงต่อต้านชาวยิว อันที่2ยุติการส่งเสริมโครงการเพื่อความหลากหลายเท่าเทียมและไม่แบ่งแยก ซึ่งเป็นนโยบายที่ไบเดนเริ่มมานะอันที่3ต้องควบคุมอิทธิพลของนักศึกษาอาจารย์และผู้บริหารที่มีแนวคิด บางประเภทที่ไม่ถูกเส้นกับประธานาธิบดีทรัมป์ อันที่4ต้องรายงานข้อมูล นักศึกษาต่างชาติที่กระทำผิดวินัยต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลกลางทันที อันนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า ตุลาคมปี 2023 ตอนที่เกิดสงครามฉนวนกาซาเนี่ยมีนักศึกษาจำนวนมากคือมีคนจำนวนมากในสหรัฐลุกขึ้นมาต่อต้านการทำสงคราม เนื่องจากสหรัฐเนี่ยส่งอาวุธให้กับอิสราเอลเนื่องจากสหรัฐยังคงสนับสนุนด้านนโยบายตอนนั้นโจไบเดนเป็นผู้นำนะ แล้วนักศึกษาไม่พอใจมองว่ารัฐบาลสหรัฐกำลังส่งเสริมสนับสนุนให้อิสราเอลเนี่ย ไปรังแกชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา ก็เลยลุกขึ้นมาประท้วงรัฐบาลตัวเอง นะฮะแล้วการประท้วงเนี่ยมันเริ่มในมหาวิทยาลัยดังๆอย่างโคลัมเบีย จนไปถึงฮาร์วาร์ดนะ ซึ่ง การประท้วงเนี่ยมันก็มีนะการเข้าไป ในอาคารพยายามไปยึดไปอะไรแต่นักศึกษาก็มองว่านี่มันเป็นเสรีภาพแล้วเป็นการประท้วงที่ไม่มีอาวุธนะเพราะฉะนั้นก็คือการทำอารยะขัดขืนนะซึ่งสามารถทำได้แล้วก็ประท้วงรัฐบาลตัวเอง ทีนี้ ไบเดนก็พยายามจัดการด้วยวิถีของไบเดนนะก็คือเอาละ มหาวิทยาลัยต้อง ทำเรื่องนี้ประท้วงได้แต่อยู่ในกรอบหน่อยอะไรที่มันนอกกรอบอย่าทำยกตัวอย่างเช่นมันมีความพยายามไป harass หรือไปกลั่นแกล้งนักศึกษาชาวยิวอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่นะแต่ว่ามหาลัยก็พยายามจะแก้ปัญหายุคไบเดนมันก็ไม่มีอะไรนะแล้วการประท้วงมันก็สงบลง มันอยู่ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์เสร็จแล้วมันก็สงบลง ทีนี้ทรัมป์ไม่มองอย่างนั้นทรัมป์ก็มองภาพนั้นตอนนั้นยังไม่ได้เป็นประธานาธิบดีก็บอกว่าเนี่ย ฉันมาเมื่อไหร่โดนแน่พวกนี้นะอันนี้พูดเอง นอกเหนือจากสั่งให้ Harvard ต้องทำ4อย่างที่ว่าแล้วเนี่ย ในจดหมายของทำเนียบขาวยังบอกด้วยว่าทำเนียบขาวจะมีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่จากรัฐบาลกลาง เพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบหรือออดิต ทุกหลักสูตรการสอนของมหาวิทยาลัย Harvard จะตรวจสอบการดำเนินงานของทุกภาควิชา จะกำกับดูแล เพื่อให้ Harvard เนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่า ideological balance ideological ก็คือ อุดมการณ์อุดมคติ balance คือความสมดุลมองว่า Harvard เป็นพวกเอียง แล้วเอียงไปทางซ้ายก็คือเป็นพวกแบบยังไงอะ รักโลกอะไรเงี้ยนะ พูดถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนต่อต้านสงครามไม่เอาอะไรพวกนี้อะไรเงี้ยทรัมป์มองว่าอันเนี้ยมันเอียงไป แล้วบอกว่าจะส่งเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางไปเพื่อทำให้การเรียนการสอนและการวิจัยของมหาวิทยาลัย Harvard ตรงกับความต้องการของรัฐบาลปรากฏ Harvard ไม่ยอม อธิการบดีออกมาอาลันกาเบอร์เขียนจดหมายปฏิเสธคำร้องขอของรัฐบาลทรัมป์นะเมื่อวานเล่าไปแล้ว แล้วก็เป็นที่มาของการทรัมป์โมโหนะทรัมป์โมโหมาก ที่ Harvard ไม่ยอมทำตามคำสั่งของข้าพเจ้าซึ่งเป็นผู้นำของประเทศ สั่งระงับเงินทุน 2,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 73,000 ล้านบาท แล้วงบตรงนี้ ส่วนใหญ่เป็นงบเพื่อการวิจัย เพราะว่า Harvard ไม่ได้ทำการเรียนการสอนไม่ได้สอนหนังสืออย่างเดียวแต่ว่า มีสถาบันวิจัยที่ มีความ เก่าแก่นะแล้วก็ มีองค์ความรู้เยอะมากเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังว่า Harvard ทำอะไรให้ชาวโลกบ้างเอาเฉพาะการแพทย์นะ นั่งทำข้อมูลแล้วแบบโอ้โห มันเยอะขนาดนี้เชียวเหรอที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะแต่เอาตรงนี้ก่อนทรัมป์สั่งระงับเงินทุนของ Harvard ซึ่งเขาจะใช้ในงานวิจัยแล้วบางตัวเนี่ยกำลังวิจัยยานะรักษาโรคมะเร็งด้วย แล้ว Harvard สู้กลับด้วยการฟ้อง ศาลว่าทรัมป์กำลังทำผิดรัฐธรรมนูญ ทรัมป์ก็เลยไม่พอใจต่อนะเมื่อคืนที่ผ่านมาโฆษกทำเนียบขาวออกมาแถลงว่า
When it comes to Harvard, as I said, the president has been quite clear they must follow federal law.
ถ้า Harvard ไม่ออกมาขอโทษท รัมป์ จะเก็บภาษีเงินลงทุนหรือ endowment ของ Harvard
He also wants to see Harvard apologize, and Harvard should apologize
ที่มีอยู่ประมาณ 50 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
for the egregious anti-Semitism that took place on their college campus against Jewish American students.
อธิบายนิดนึงว่า endowment มันคือ อะไร endowment มันคือ
There were professors who
เป็น
said that he had engaged in discriminatory behavior against Jewish students.
การระดมเงินบริจาคนะ ที่ องค์กรต่างๆที่บุคคลต่างๆที่เขาเห็นคุณค่าที่
Of course, you had the former president of the university saying bullying and harassment depends on the context.
Harvard ทำเนี่ย บริจาคให้บริจาคพอได้มาแล้วเนี่ย
You also had an encampment on Harvard Yard that we all saw play out
เขาจะตั้งเป็นกองทุน นะที่เรียกว่า endowment fund
before the cameras.
แล้วก็
The university failed to impose formal discipline on any students for this anti-Semitic conduct violations,
เงินต้นทุน เนี่ย จะไม่ถูกนำไป ใช้โดยตรง
including the occupation of a campus building and the disruption of classes with bullhorns.
เงินต้นเนี่ยนะ แต่จะเอาไปบริหาร
The president believes Harvard should apologize to its Jewish American students for allowing such egregious behavior.
จัดการอย่างไปลงทุน ในอะไรที่ มีความเสี่ยงต่ำๆหรืออะไรต่างๆเพื่อให้ มันออกดอกออก
As for the tax-exempt status, I would defer you to the IRS for any updates.
ผล แล้ว เอาดอกเอาผล มา
When it comes to Harvard, as I said, the president has been quite clear they must follow federal law.
เพื่อที่จะ มาใช้ในกิจการ
He also wants to see Harvard apologize, and Harvard should apologize.
ของมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นการวิจัย หรืออะไรก็ตามที่มันทำให้ทุกอย่าง มันมีความก้าวหน้าไปได้นะฮะเพื่อความมั่นคงทางการเงินและการศึกษาในระยะยาว แล้ว Harvard เนี่ยมี endowment เนี่ยเยอะมากเงินเยอะมาก50ล้านเหรียญสหรัฐทรัมป์ตัดงบวิจัยไป 2,000 กว่าล้านเหรียญเนี่ย ต้องบอกว่า กระทบ แต่ว่า Harvard ยังมีเงินเหลือเยอะปรากฏเมื่อคืนที่ผ่านมานะโฆษกทำเนียบขาวบอกว่าถ้ายังไม่ยอมเข้ามากราบกรานขอโทษทรัมป์อีกนะ จะ เงิน endowment ที่เคยได้เนี่ย มันได้รับการยกเว้นภาษีนะเวลาคนบริจาคให้เนี่ยมันเมื่อเราบริจาคอะไรเราได้ไปยกเว้นภาษีได้ endowment ก็เช่นกันนะ ได้รับการยกเว้นภาษีทำเนียบขาวบอกว่าถ้า Harvard ยังแข็งขืนจะมีการเก็บภาษีเพื่อสั่งสอน แล้วก็ระบุด้วยนะคะว่าที่ทรัมป์ต้องออกคำสั่งให้ Harvard ทำเนื่องจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นการรวมตัวกันของบรรดานักศึกษาและบุคลากรที่มีแนวคิดต่อต้านยิวเพราะฉะนั้นไม่เพียงต้องขอโทษทรัมป์เท่านั้นต้องขอโทษชาวยิวที่ถูกกระทำด้วยเดี๋ยวฟังเสียง แคโรไลน์ เลวิตโฆษกของทำเนียบขาวดูค่ะ
First, when it comes to Harvard, as I said, the president has been quite clear they must follow federal law. He also wants to see Harvard apologize, and Harvard should apologize for the egregious anti-Semitism that took place on their college campus against Jewish American students. There were professors who said that he had engaged in discriminatory behavior against Jewish students. Of course, you had the former president of the university saying bullying and harassment depends on the context. You also had an encampment on Harvard Yard that we all saw play out before the cameras. The university failed to impose formal discipline on any students for this anti-Semitic conduct violations, including the occupation of a campus building and the disruption of classes with bullhorns. The president believes Harvard should apologize to its Jewish American students for allowing such egregious behavior. As for the tax-exempt status, I would defer you to the IRS for any updates.
ก็เอากับเขานะฮะก็ Harvard ก็เป็นหนึ่งใน มหาวิทยาลัยที่มี
When it comes to Harvard, as I said, the president has been quite clear they must follow federal law.
นักศึกษาออกมา ประท้วงต่อ ต้านการทำสงครามกาซา
He also wants to see Harvard apologize, and Harvard should apologize
แล้ว ประท้วงรัฐบาลตัวเอง ที่ไป สนับสนุนโดยการส่งอาวุธ ส่งเงินให้อิสราเอลนะ
for the egregious anti-Semitism that took place
ซึ่ง
on their college campus against Jewish Americans.
ในช่วงที่ ผ่านมาเนี่ย Harvard เขาก็พยายามทำเพื่อให้การประท้วงเนี่ยอยู่ในกรอบขอบเขตของการแสดงความคิดเห็นตามระบอบประชาธิปไตย แล้วที่มันย้อนแย้งเนี่ยก็คือว่าอธิการบดีมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นชาวยิวด้วยนะอาลันแกปเปอร์เนี่ย เขาก็บอกว่าเขาก็ถ้าจะมีใครที่เข้าใจว่า คือหรือไม่อยากให้ชาวยิวโดน กลั่นแกล้งรังแกเนี่ยก็จะเป็นเขาด้วยเพราะฉะนั้นมั่นใจว่าเขาดูแลได้นะ